สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Strinova เช่นเคยครับ Season 2 เปิดมาได้ประมาณ 4-5 วันแล้วเนาะ วันนี้จะมาสรุป patch ใหม่ให้ฟังกันครับ มีการปรับ balance leak ของ skin เดือนหน้า และก็กิจกรรมเดือนหน้ารวมถึงตอนนี้ด้วยครับผม ไป เราไปเริ่มกันเลย ในหน้ากิจกรรมนะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์ Spring Blessing ครับ ก็คือเข้าไปเล่นทำ quest ครับ ตรงนี้เลยจะมีเช็คอินก็คือ login รายวันครับ เล่นจำนวนกี่แมตช์ทำ damage เท่าไหร่ win ไปกี่รอบ ใช้ Tactical Item ก็คือระเบิดปลาครับ พวกของโยนต่างๆ ระเบิดควัน ระเบิดบึ้ม ระเบิดแฟลชพวกนี้ครับ ใช้ไปกี่ครั้งแล้ว แล้วก็เก็บเหรียญพวกนี้ครับ ได้เหรียญมา เราก็จะสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้ แล้วก็หลังจากการเก็บ Harmony Coin มาได้จำนวนถึงจำกัดแล้วนะครับ เราก็จะได้ของพวกนี้เลย เนี่ยได้กุญแจ ได้รูปหน้าปก ได้เนี่ยครับ ได้ skin ด้วยนะ พยายามมาเล่นกันนะครับผม แล้วกุญแจมาทำอะไร ก็มาปลดล็อก story ตรงนี้ครับ มี 6 ตัวละครด้วยกันนะ ส่วนอีกอีเวนต์หนึ่งครับ เป็น PUS Bootcamp ครับผม ก็คือมีทั้ง Daily Quest แล้วก็เป็น quest ใหญ่ครับ add เพื่อน 5 คนในตอนช่วงกิจกรรมนะ แล้วก็ Join Union ก็คือหากิลอยู่ครับ ส่วน Daily Quest ก็รีไปรายวันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเก็บแต้มตรงนี้ได้มากเท่าไหร่ ก็จะได้ skin ปืนของน้องยูกิริครับ ตัวละครตัวใหม่ แล้วก็ได้ภาพหน้าปกด้วย แล้วก็ได้กาชาด้วยครับ แล้วก็ได้ตังค์ในเกมด้วยนะ อย่าลืมไปทำกันนะครับ ส่วน Phantom Knight ยังอยู่นะครับผม ยังเหลือเวลาอีก 3 วันครับ ใครยังเก็บไม่ทันก็รีบทำนะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาตรงนี้นะครับ ในหน้าแรกนะครับผมเราสามารถเลือกให้น้องเซเลเทียครับ อยู่ใน scenario ไหนก็ได้ครับผมไม่ว่าจะนั่งเล่นคอม นั่งกินไอติม หรือจะปล่อยน้องนอน หรือจะปล่อยให้เป็น default ก็ได้ครับผมเลือกทางขวาล่างตรงนี้เลย เลือกเลยครับจะเอาแบบไหน แล้วก็เผื่อใครยังไม่ทราบครับ ร้านค้าอัปเดตครับ skin ตรุษจีนมีตามนี้เลย Phantom Knight ก็ยังอยู่นะ แล้วก็กาชาน้องหมีครับ skin แดงอันใหม่ แล้วก็เซเลเทียครับเข้าตู้ถาวรแล้ว เรียบร้อย นี่ครับอยู่ในตู้ถาวรเลย และแน่นอนครับ patch ใหม่ล่าสุดนี้มีน้องยูกิริครับตัวละครใหม่เข้าเกมแล้ว ซึ่งผมทำคลิปอธิบายไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับผม และทีนี้มาถึงเรื่อง Balance Adjustment ครับคือการปรับ balance ของเกมเนาะ อย่างแรกเลยครับ ตอนที่เราพับกระดาษอยู่ เราจะโดน damage เบาลงจาก 36 เปอร์เป็น 40 เปอร์นะครับ ดูทางซ้ายล่างได้เลยตรงเมาส์ผม แล้วก็ต่อไปไปดูกันนะครับว่าการปรับ balance ตัวละครมีตัวไหนปรับอะไรกันบ้างครับ บางตัวน่าสนใจมากๆเลย ตัวละครที่ 1 นะครับ Flavia skill Q นะครับ สามารถกดออกจากการเป็นผีเสื้อได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับผม เป็นผีเสื้อ แล้วก็กดออกครับ เห็นไหม เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวรอ duration หมดก่อน เนี่ยครับ เห็นหลอดสีม่วงๆตรงข้างล่างตรงกลางไหม ยังไม่หมดนะเมื่อกี้ นะครับ ผมกดออกมาก่อน แล้วก็จะทิ้งแฟลชไว้เช่นเคยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับ Awake 2 ของ Flavia ครับ ก็คือก่อนหน้านี้เวลาเรากดใช้ skill Q ใน Awake 2 นะครับ ก็คือกด
幻惑の舞を見せてあげ。
แล้วเป็นผีเสื้ออัตโนมัติเลยนะครับ จะไม่มีท่าร่ายแล้วนะครับผม คือกดปุ๊บออกปั๊บเลยเนี่ยผมจะกด 3 2 1 กด นี่ครับ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวผมเอาถอดออกแป๊บนึงนะ ก่อนหน้านี้ครับ patch ที่แล้วมันจะต้องร่ายท่าเนี่ยครับเห็นไหมมันจะต้องยกมือก่อนถึงจะเป็นผีเสื้อ
幻惑の舞を見せてあげ。
แต่ patch นี้คือกดได้เลยครับ ดีมากๆเลย และทิ้งแฟลชไว้ด้วยนะ นั่นแหละครับ Flavia
バレバレだよ。
ต่อมาครับคานามิ skill ครับ cooldown ลดจาก 30 วิเหลือ 25 วินะครับ skill นี่เลยยิงเพลงนี่เลยครับ แล้วก็เพิ่มระยะสแกนครับจาก 30 เมตรเป็น 35 เมตร แล้วก็ skill ultimate ครับของคานามิครับเมื่อโยนไปแล้ว
私は
จะทำให้ศัตรูนะครับยิงเหมือน hip fire mode นั่นก็คือแบบไม่มี scope ไม่ได้ขึ้น shoulder fire นะครับเป็น hip fire mode นะ แล้วก็ส่วนในหน้า up skill ครับของคานามิครับ Echo Chamber ครับ Duration 2 วิหายไปนะครับ เปลี่ยนเป็นเพิ่มโน้ต HP มากขึ้นเป็น 50% นะครับผม เพราะว่าเพิ่ม duration บางทีมันนานเกินเนาะ มันอาจจะโกงไปเวลาหาไม่เจอ เวลาศัตรูหาไม่เจอนะครับ อาจจะโกงเกินไป ก็เพิ่มเลือดเป็น 50% ต่อมาครับ Celestia ครับ ก่อนหน้านี้จะมีการปรับ Burst Mode ในการที่จะใช้เป็นการ up skill เนาะ แต่ตอนนี้เราสามารถกด Switch Mode ได้เลยนะครับ เนี่ยยิงเป็น Burst Mode ครับ แล้วก็ยิงเป็นค้างครับ สามารถปรับได้เลยนะครับผม โดยการตั้งค่านะ กด ESC ครับ Control Combat ครับ แล้วเลื่อนลงมาเนี่ยครับ Switch Mode จะอยู่ตรงนี้นะ ส่วนผมตั้งเป็นเมาส์ข้างนะครับ แล้วอันนี้ ยิงค้างอยู่ครับ ผมกดเมาส์ข้าง ตึ้ง ยิงเป็น burst แล้วครับ เห็นไหม จะได้ไม่ต้องไป up skill แล้วนะครับ เผื่อใครอยากเล่นสาย Burst Mode นะ แล้วก็ในหน้า skill ครับ จาก Burst Mode ก็เปลี่ยนเป็น Effective Range ครับผม เลือกเอาครับว่าจะเอาวิ่งหรือจะเอาเป็น Effect
茨は守護も司るのですよ。
ต่อไปครับ skill Awake 2 ของ Celestia ครับ มีการปรับนิดหน่อย nerf นิดหน่อยครับผม นี่ผมจะอัพให้มี Awake ก่อนนะ แต่มันใช้ในนี้ไม่ได้ครับ มันต้องมีคนมาทำด้วยเนาะ แต่ทุกคนรู้กันดีครับ เวลา Celestia โยนเกราะให้เพื่อน
茨は守護も司るのですよ。
แล้วถ้าเกิดเพื่อนเกราะแตก มันจะมีแฟลชขึ้นมาบนหัวเนาะ นั่นแหละครับ ตอนนี้แฟลช จาก 10 วิจะเหลือ 6.5 วินะครับ แฟลชบนหัวนะ ที่เป็นดาวแฟลชนะครับผม ส่วน Awake 3 ก็ buff มานิดหน่อยครับ Awake 3 buff มาก็คือ
戦火を恐れ。
てはなりません。
Armor Increase ครับจาก 15 เป็น 20 เพิ่มขึ้นมานิดนึงอ้อแล้วก็ skill ครับ skill ธรรมดา skill cooldown ครับจาก 35 วิเหลือ 25 วินะครับผมก็คือทำให้เซเลเทียโยนดาวได้บ่อยขึ้นนะครับ
戦果を恐れてはなりません。
แล้วก็เพิ่มการให้โล่จาก 15 เป็น 20 ด้วยนะใน base stat ครับผมโยนดาว 1ที
戦果を恐れてはなりません。
โยนดาว 2 ที cooldown มันจะเหลือแค่ประมาณ 15-16 วิเองนะครับผมก็คือช่วยได้เยอะนะ อัพ skill มาครับลบ8 cooldown ตรงนี้เนาะ ถือว่าดีขึ้นเยอะเลย ต่อมาไปโม่ครับตัวละครตัวนี้ nerf มาแบบเรียกว่า nerf หรือ buff ดี น่าสนใจนะครับผมก็คือ ไปโม่ครับก่อนหน้านี้ผมจะกด skill นะปั๊บ เป็น cooldown อยู่เห็นไหมครับแล้วถ้าผมฆ่า cooldown จะไม่ reset ทันทีนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนจากการที่ Q แล้ว reset cooldown ผมจะยิงให้ low ก่อนละกันจะได้เห็นภาพ ศัตรูเลือด low นะครับก่อนหน้านี้นะเวลาไปโม่ใช้ skill Q cooldown จะ reset ถูกไหมครับ
二人じゃちょっと足りねえな。
แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับไปโม่เปลี่ยน skill นะครับผม เป็นยิงโดนเท่าไหร่ cooldown ก็จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ตามนั้นครับ เนี่ย15วิ14วินะครับผมยิงปั๊บเหลือ8วิ7วิเห็นไหมปั๊บเนี่ยเหลือ0วิ คือตอนนี้เราไม่สามารถพุ่งไปแล้วก็ Q ตัวน้อยแล้วก็พุ่งออกได้เลยนะครับก็คือต้องบริหารจัดการ
二人じゃちょっと足りねえな。
skill ดีๆนะครับว่าเข้าไปแล้วเราจะต้องยิงกี่นัดโดนกี่ครั้งถึงพุ่งได้อีกรอบนึงนะครับผม แล้วก็ single shot ครับในหน้า up skill นะครับที่เป็นยิงแบบเป็นจุดเดียวเนาะไม่มีแล้วครับเปลี่ยนเป็นเพิ่ม fire rate แทนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง damage โดน nerf นิดหน่อยนะครับปืนของไปโม่นะ ต่อมาครับเรจิครับ มาดูที่ passive ก่อนเลยนะครับ
見破る。
การที่เรจิ ขึ้น scope ค้างไว้แล้วจะสแกนเนาะ นี่ครับ สิ่งที่ปรับมาก็คือขึ้น scope ค้างไว้จาก 5 วิเหลือ 4 วินะครับผมก็คือไวขึ้นชาร์จไวขึ้นแต่ว่าเห็นตัวแดงน้อยลงนะจาก 2 วิเหลือวิเดียวครับ แต่ก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับการที่สแกนแบบนี้ก่อนที่จะเข้า site หรือก่อนที่จะทำอะไรครับ สแกนไปก่อน ได้รู้ว่าตรงไหนปลอดภัยหรืออยู่ประมาณไหนเนาะจะได้เข้าไปได้ แล้วก็ skill ธรรมดาครับ skill กลางม่าน
フィールド。
cooldown จาก 45 เหลือ 40 ครับแล้วก็ duration ครับ จาก 20 เหลือ 15 ครับ อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้สามารถไล่ได้ไกลขึ้นนะครับเห็นไหมผมสามารถเงยหน้าแล้วให้ร่มมันไปกลางไกลๆตัว นั่นแหละครับ สามารถกางได้ไกลกว่าที่เรายืนนะครับก่อนนี้แล้วยืนตรงไหนใช้ตรงไหนก็คือจะกางตรงนั้นเลยเนาะนี่คือสามารถเงยหน้าแล้วก็ปักไกลตัวได้นะครับผมใน skill ธรรมดานะ แล้วก็ในหน้า up skill นะครับดาว Insight ครับ cooldown จาก 1.5 เหลือ 1 วิเฉยๆครับผม ต่อมาเลวีนครับเลวีนอันนี้อธิบายง่ายมากเลยก็คือ ศัตรูที่วิ่งเข้า ultimate จะแสดงออร่าให้เราเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะปาดไปตรงกลางเลยนะ
闇それ我が刃。
แล้วผมจะไปอยู่หลังกำแพงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใครที่วิ่งผ่านกำแพงจะเห็นออร่านะครับ จะโชว์ออร่าให้เรารู้ นั่นแหละครับเห็นไหมไม่ว่ากี่คนผ่านก็เห็นหมด เห็นยันนู่นเลยครับกำแพงไปยันนู่นเลยนะไกลมาก นั่นแหละครับ มีแค่นี้ครับเลวิน ต่อมาครับเอก้าครับ มีการ buff damage ขึ้นมานิดหน่อยครับแบบนิดจริงๆ1 damage แล้วก็ในหน้าร้าน skill ครับจาก single shot damage ครับ เรียกว่าไงกระสุนแบบเป็นเม็ดเดียวเป็นลูกเดียวนะครับแรงๆเปลี่ยนเป็น fire rate แทนแล้วนะครับเป็น380เนาะ fire rate เพิ่มขึ้นมา30แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มมานะครับ เวลาเอก้ายิงครับกระสุนจะมีทั้งหมด8หัวนะครับแต่ร้านค้าถ้าเกิดเราอัพนี่มาก็จะกลายเป็น10หัวนะครับ เห็นไหมกระสุนตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่ม damage ได้ครับผมอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเลือกใช้เลยครับว่าจะใช้อะไรจะใช้ rate fire rate หรือว่าจะใช้ increase bullet ครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับเอก้า มาต่อกันที่น้องหมีครับน้องหมีตอนนี้ไม่ว่าจะถือหมีอยู่ หรือว่าจะถือปืนอยู่
任せたよ。フェイ。
หรือว่าจะเปลี่ยนอาวุธยังไงจะไม่หลุดจากการ stealth แล้วนะครับก็คือสามารถยืนแล้วแบบว่าหันซ้ายหันขวา ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ จะไม่เขาเรียกไงดีก่อนหน้านี้ถือปืนปุ๊บแล้วมันจะหาย stealth เนาะอันนี้ก็คือไม่แล้วครับ อ้อแล้วก็การที่ยืน stealth นี่ระยะลดลงนะครับจาก20เมตรเหลือ16เมตรถามว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงผมว่ามันก็แอบมีข้อดีนะที่ stealth สั้นลงอย่างเช่นแบบเราจะยืนดักสักที่นึงอยู่ใน site แบบยืนต่ำๆอยู่เพื่อให้ศัตรูเข้ามาแล้วไม่เห็นว่าเรา stealth เนี่ยครับ
消えてしまいたい。
อย่างตัวเนี้ยมันไม่เห็นเราเนี่ยระยะประมาณเนี้ยครับ ให้เขาเข้ามาก่อนเราอาจจะยืน stealth เล่นๆก่อนก็ได้ครับอ้อแต่ถ้า scope หายจากการ stealth นะครับต้องยืนนิ่งๆถืออุ้ยเมาส์ถือปืนถืออะไรอย่างเงี้ยได้ครับสลับของได้หมดเลย นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาปุ๊บ เราก็ค่อยยิง มันก็มี
これでよかった。
ข้อดีเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเหมือนรีวิว skin น้องหมีไปในตัวเนาะ แล้วก็
いけるんだね。
ปรับ speed ของ
フェイフェイ。
พี่หมีด้วยนะครับ
敵を止め。
พี่หมีวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงครับ จาก9เป็น12นะครับความเร็ววิ่งเร็วขึ้นนะ โอเคแต่ตอนนี้นี่ครับมาดูน้องหมีหน่อยดีกว่า เป็นพี่หมี ใส่ชุด มีสายสะพาย มีแว่นดูหรูขึ้นเยอะเลยนะ แต่ตัวพี่หมีก็จะออกสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยครับ
消えてしまいたい。
สุดท้ายครับโนบุนางะครับผมเก็บตัวนี้ไว้ตัวสุดท้ายเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน buff มาแล้ว เป็นตัวที่เห็นชัดๆว่า buff เลยครับไม่ใช่แค่คำว่าปรับ balance นะแต่ buff จริงๆครับ skill Q โนบุครับ
領域展開。
แบบ basic เลยครับจาก10เมตรเป็น15เมตรซึ่งกว้างมากเลยนะ ครับเพื่อนๆดูกว้างนะ ครับยืนตรงนี้ยังได้ถือว่ากว้างเลยนะครับ แล้วก็ regen ครับ จาก4ต่อวินาทีเป็น5ต่อวินาทีเลยครับในการ reload แล้วก็ที่เพิ่มมาครับคลิกขวาครับ scope ครับชาร์จที่ขึ้นมาเห็นไหม จาก1วิครับลดเหลือมาเป็น 0.75 วิก็คือชาร์จไวขึ้น นั่นแหละครับ แล้วก็นั่นแหละครับทำให้ศัตรูที่โดน ชาร์จเต็มไปแบบนี้ครับ ต่อให้ศัตรูยิง scope มานะครับ เป้าก็จะส่ายมากๆ หมายถึงกระสุนน่าจะส่ายมากๆนะครับ คนที่โดนชาร์จเต็มของ Nobu ไป จะเหมือนแบบคลิกค้างยิงธรรมดา ไม่ได้ขึ้น scope ยิงนะ มาดูที่ Guardian Eye Upgrade ครับ จาก Regen ครับ ที่เป็นโบนัสขึ้นมาจาก 4 เพิ่มมาเป็น 5 นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราอัพ 5 นี่ใช่ไหม
領域展開。
แล้ว เราปัก 2 อัน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าการที่ regen ของ Nobu patch นี้ แรงและโหดขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมไม่มี armor เหลือเลยนะ เข้าไป ทีละ 15 ครับ 15 ถือว่าไวนะครับ ไวมากเลยนะ นั่นแหละครับ หรือว่าต่อให้เล่นสายสแกน ผมว่า patch นี้ก็โหดนะ
領域展開。
มันกว้างมากเลยครับ 15 เมตร ไปเลือกใช้ได้เลยครับว่าอยากวางตรงไหน เพื่อสแกนตรงไหน หรือว่าชอบเป็น regen หรือชอบเป็น warp แล้วแต่เลยครับ แล้วก็สำหรับอีเวนต์เดือนหน้านะครับ วันที่ 6 เดือนที่ 2 ครับ จะมี skin เซตใหม่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ มี 3 skin นี่เห็น splash art ไปก่อนเลย น่าสนใจมากเลยนะ น่ารักมาก แล้วก็วันที่ 14 ครับ วันวาเลนไทน์ครับโคโคน่า skin แดงครับ Battle Angel จะเข้าเกมนะครับผม มาพร้อมกับอีเวนต์ Sweet Dream ก็คือเป็นอีเวนต์ของชุดที่มาขายวันที่ 6 นั่นแหละครับผม มาวันที่ 14 นะ ใครอยากเก็บดองรอได้ ชอบตัวไหนก็เปิดเลยครับ ชอบน้องหมีเปิดตอนนี้ ชอบโคโคน่าก็เปิดวันวาเลนไทน์ครับ ตัวละครลีโอน่ามาวันที่ 20 เดือนหน้านะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Gameplay Optimize ครับ ก็คือโหมดจาก 77 นะครับ เหลือเป็น 66 แล้วก็ทีม Deathmatch ครับ จาก 5 ทีมนะครับ เหลือ 4 ทีมนะ แล้วก็โหมด Bomb ครับ มีการ buff ทีมบุกนิดหน่อยครับ Planting Time ครับ จาก 4.5 วิ เหลือ 4 วิ ก็คือหายไป 0.5 วิ ก็สรุปประมาณนี้นะครับผมสำหรับ patch ณตอนนี้ที่เข้ามานะ ถ้าเกิดว่า patch หน้ามีเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะครับผม ตกหล่นประการใดผิดพลาดตรงไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หากชอบหรืออยากเป็นกำลังใจให้รบกวนฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุกนะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย